กันการใช้พลังงานเราก็ขึ้นในอัตราเดียวกันนะครับ บางคนพูดด้วยซ้ำว่าประเทศเราเนี่ยมีการใช้พลังงานเนี่ยโตมากกว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราก็ใช้อยู่ประมาณสักพลังงานทั้งหมดเนี่ยประมาณสักเทียบกับน้ำมันก็ประมาณ 1.8 ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับ ซึ่งจาก 1.8 เนี่ยเป็นส่วนที่เราผลิตได้ในประเทศอยู่แค่ประมาณครึ่งหนึ่ง 55% นะครับ ส่วนใหญ่ก็คือก๊าซธรรมชาตินะครับ ถ้าเรามาดูเนี่ยไอ้ 55% เนี่ยก็คือเป็นก๊าซธรรมชาติแต่ที่เหลือนะครับอีก 45% ก็คือเป็นพลังงานที่ต้องพึ่งการนำเข้าเกือบทั้งหมดนะครับ จะเห็นว่าส่วนที่ต้องนำเข้าหลักๆก็คือส่วนที่เป็นน้ำมัน ก๊าซธรรมชาติเนี่ยเรามีการนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านคือเมียนมาเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็เรามีการสร้างคลังสำรองคลังนำเข้า LNG ด้วยแล้ว แล้วก็ที่ท่านรองปลัดได้เรียนให้ทราบว่าทางกพช.ก็ได้อนุมัติให้มีการขยายเพิ่มออกไปนะครับ แล้วนอกจากนั้นก็มีการนำเข้าถ่านหินนะครับ ซึ่งอัตราการเพิ่มเนี่ยจะเพิ่มตามลำดับนะครับ แล้วก็มูลค่าเนี่ยถ้ามองแต่ละปีที่มีการนำเข้าเนี่ยก็ประมาณ 1.2 ล้านล้านบาทต่อปีนะครับ เพราะฉะนั้นในการที่จะสร้างความมั่นคงด้านพลังงานให้กับประเทศเนี่ยนะครับ ก็ต้องเรียนว่า มันก็ถือ ต้องยอมรับว่า1ก๊าซธรรมชาติเนี่ยเราใช้มา 30 ปีจะเริ่มหมด ข้างหน้าเนี่ยประเทศไทยต้องพึ่งพาการนำเข้าพลังงานมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังโชคดีว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีการสร้างความพลังงานก็คือต้องมีแหล่งพลังงานที่ จากหลายๆแหล่งมานะครับ ทางด้านก๊าซเราก็มีอ่าวไทยเป็นหลัก มีจากพม่ามาเข้ามาเสริม แล้วก็มีคลังนำเข้า LPG ที่กำลังจะขยายเพิ่มเข้าไป เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างความมั่นคงก็เกิดขึ้นในกรณีที่เกิดเหตุใดเหตุหนึ่งเนี่ยมันจะไม่เกิดกระทบ3 supply base พร้อมกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มั่นใจได้ว่าไม่ว่าจะเป็นก๊าซพม่าที่มีปัญหาหยุดไปนะครับ เราก็ยังมีก๊าซพอที่จะนำเข้ามาทางรูป LNG มาป้อนให้กับโรงไฟฟ้า ท่อในก๊าซในอ่าวไทยเนี่ยเรามีท่อถึง3เส้น นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นใดเส้นหนึ่งมีปัญหา เราก็ยังสามารถที่จะรองรับขึ้นมาได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นความมั่นคงด้านพลังงาน ซึ่งปตท.ให้ความสำคัญไว้เป็นอันดับแรกเบื้องต้นเลย
ครับแล้วเรื่องของการสต็อกเนี่ยเขาให้เราสต็อกยังไงครับขณะนี้
สำหรับก๊าซธรรมชาติเนี่ยคงสต็อกไม่ได้นะครับ แต่เรื่องน้ำมันเนี่ยอย่างที่ท่านรองปลัดพูดไปแล้วก็คือมีตามกฎหมายนี่คือสำรองไว้ 5% ทั้งด้านน้ำมันดิบน้ำมันสำเร็จรูป ก็หมายว่าประเทศไทยเนี่ยมีสำรองอยู่ประมาณ 36 วัน นะครับ ซึ่งก็เพียงพอสำหรับการใช้งานใน ช่วงที่เกิดวิกฤตนะครับ เรามีการซ้อมกันก็คือในช่วงที่มีข่าวลือเรื่องการปิดช่องแคบฮอร์มุสนะครับ ว่าเราจะรับมือได้อย่างไรนะครับ เราก็มีการ sourcing น้ำมันเนี่ย มีการจัดหาน้ำมันเนี่ย เราประมาณครึ่งหนึ่งเราพึ่งพาน้ำมันจากตะวันออกกลาง ซึ่งจะต้องผ่านช่องแคบฮอร์มุสนะครับ คราวนี้เราก็มีการ กระจายการแหล่งการจัดหามากขึ้นมาหาแถว Far East แถวรอบๆประเทศบ้านเรามากขึ้นหรือแม้แต่ในก๊าซน้ำมันดิบในอ่าวไทยที่ยังมีบางส่วนที่ส่งออกนะครับเราก็มีการที่จะหาทางนำกลับมาใช้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมอยากจะอธิบายภาพรวมของพลังงาน บ้านเรานะครับในสไลด์ถัดไปนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
เพราะว่าเป็นประเด็นที่หลายๆท่านยังติดใจอยู่นะครับว่าประเทศไทยเราผลิตน้ำมันดิบและคอนเดนเซตได้ถึงประมาณ 200,000 บาร์เรลแล้วทำไมยังมีส่งออกอีกอย่างเงี้ยนะครับทำไมประเทศไทยเราไม่มีน้ำมัน เราส่งออกได้เท่าๆกับบางประเทศที่เป็นประเทศผู้ส่งออกแต่ทำไมเรายังใช้น้ำมัน
ครับแถมยังบอกว่าของอเมริกายังถูกกว่าประเทศไทยอีก
ใช่ครับก็อยากให้ดูภาพนี้นะครับก็คือจุดตั้งต้นก็คือจริงๆแล้วเนี่ย demand ในประเทศเราอยู่ประมาณสัก 800,000 บาร์เรลต่อวันนะครับ800 KBD เนี่ยนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือจากการนำเข้าเรานำเข้ามาประมาณ 900,000 ประมาณ 980,000 บาร์เรลต่อวันนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการนำเข้าน้ำมันดิบเข้ามาป้อนให้กับโรงกลั่นนะครับแล้วน้ำมันดิบนั้นก็จะกลั่นเป็นน้ำมันสำเร็จรูปป้อนเข้าตลาดนะครับขณะเดียวกันเนื่องจากว่าและขณะเดียวกันเราก็มีน้ำมันดิบในประเทศที่ทั้งน้ำมันดิบและคอนเดนเซตประมาณ 200,000 นะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ 150,000 เนี่ยป้อนเข้าโรงกลั่น แต่มีน้ำมันดิบบางส่วนที่อยู่ทางบางแหล่งที่เป็นของเชฟรอนทางใต้เนี่ยนะครับ มีเป็นน้ำมันดิบที่คุณภาพค่อนข้าง ดีในแง่ที่ว่ามีกำมะถันต่ำ
กำลังน้อย ครับ
แต่เป็น waxy ก็คือเป็นน้ำมันดิบที่มีไขสูงถ้าเอามากลั่นโรงกลั่นบ้านเราเนี่ยโรงกลั่นบ้านเราต้องเพิ่ม unit ที่ต้องจัดการเรื่องกำมะถันไอ้เรื่อง แว็กซ์นะครับขณะเดียวกันน้ำมันดิบที่กำมะถันต่ำเนี่ยราคาจะแพง เพราะฉะนั้นเนี่ยโรงกลั่นเขาคุ้มกว่าที่เขาจะไปซื้อน้ำมันดิบที่มีกำมะถันสูงแล้วถูกกว่ามากลั่น จะได้ product ที่ถูกกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้ผลิตที่รับสัมปทานเนี่ยก็เลยประมูลขายส่งออกเราก็พยายามประมูลที่จะเอาเข้ามาเมืองไทยแต่ก็ยังประมูลสู้ไม่ได้เพราะว่าเขาส่งออกไปได้ราคาดีกว่านะครับแต่ขณะเดียวกันก็กระทรวงพลังงานก็มีนโยบายที่อยากจะเอาส่วนนี้กลับเข้ามาใช้ก็ต้องดูว่าเราจะดำเนินการได้อย่างไรนะครับ
ตัวนี้ก็แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ย ต้นทุนของราคาน้ำมันเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับค่าใช้จ่ายอย่างอื่นๆอย่างเช่นพวกภาษีพวกอะไรด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ ประมาณ 80% เป็นตัว ราคาน้ำมันเนี่ยมันก็คือแต่ละประเทศเราจะดูราคาน้ำมัน ถ้าพูดถึงราคาขายปลีกเลยนะครับ
ครับดูที่ราคาขายปลีก
ขายปลีกเนี่ยมันก็มีโครงสร้างราคาก็คือราคา น้ำมันสำเร็จรูปที่ออกมาจากโรงกลั่นเรียก ex refinery บวกภาษีบวกกองทุนบวก
ครับ
VAT นะครับต่างๆนะครับออกมาเป็น
เกือบ 40%
ครับประมาณนั้นนะครับ ตามสไลด์ก็จะเห็นว่าจากหน้าของกลั่นจะมีภาษีเทศบาลภาษี สรรพสามิตกองทุนน้ำมันนะครับกองทุนอนุรักษ์แล้วก็ภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นของผู้ค้าน้ำมันก็คือค่าการตลาด บนค่าการตลาดก็จะมีภาษีมูลค่าเพิ่มเข้าไปอีกที
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ตัวค่าการตลาดนี่ก็เห็นบอกว่ามันไม่ค่อยคุ้ม
ก็อยู่ประมาณราคาที่เหมาะสมขณะนี้ก็อยู่ประมาณบาท80แต่ว่า
ต่อ1 ลิตร
ต่อ1ลิตรแต่ว่าจริงๆแล้วผู้ค้าได้ประมาณที่อยู่ปัจจุบันก็อยู่ประมาณสักบาท50นะครับก็จะเห็นว่าทำให้ผู้ค้าต่างชาติหลายๆรายเนี่ยก็ถอยตัวออกจากตลาดบ้านเราเพราะว่าค่าการตลาดเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับล่าสุดนี้ก็บริษัทของมาเลเซียก็เริ่มขายออกไปธุรกิจออกไปนะครับ
ครับ ก็ ช่วงนี้แค่นี้ก่อนใช่ไหมฮะ <laughs> เราขอถามท่าน รองผู้ว่าการนะครับผม เรื่องเนี้ย พลังงานไทยไม่ขาดแคลนเนี่ยจริงหรือนะครับ โดยพลังงานไฟฟ้าเนี่ยนะครับ เพราะว่าเท่าที่มีข่าวกันออกมาเนี่ยจะขยับทำอะไรนี่ก็โดนต่อต้านนะค่าสร้างเขื่อนนี่ไม่เอาแน่ นิวเคลียร์ยิ่งไม่เอาใหญ่เลยนะครับพอจะทำก๊าซธรรมชาติยังพอทำได้หรือเปล่านะครับท่าน
ครับ ขออนุญาต สไลด์ ก็คิดว่า ทราบกันดีว่าการพัฒนาไฟฟ้าเนี่ยก็รองรับปัจจัยอย่างน้อย3ปัจจัยนะครับก็คือ การเป็นสาธารณูปโภคพื้นฐานนะครับปัจจุบันนี้ แม้กระทั่งสิ่งที่เราเคยทำมาในอดีตเช่นการหุงข้าวผมคิดว่าถ้าไม่มีไฟฟ้าใช้ปัจจุบันนี้ไม่มีข้าวทานเพราะว่าจะกลับไปหุงข้าวแบบ สมัยเดิมที่ซาวน้ำแล้วก็หุงผ่านเตาถ่านเนี่ยผมคิดว่าน่าจะ ส่วนใหญ่ทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น นอกจากนั้นก็คือคุณภาพชีวิตนะคุณภาพชีวิตพื้นฐานก็ พัดลมตู้เย็นที่จำเป็นต้องมีโทรศัพท์มือถือนะครับ ไฟสาธารณูปโภคต่างๆก็เป็นคุณภาพชีวิตที่อย่างน้อยจำเป็นต้องมีนะครับและสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจอุตสาหกรรมของประเทศนะเพื่อให้ประเทศ มีการเจริญเติบโตมีอุตสาหกรรมมีการจ้างงานนะครับ ต่อไป ตรงนี้นิดเดียวแสดงให้เห็นว่าเมื่อกี้ เสริมในส่วนที่ผมพูดว่าส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจนะกราฟนี้พลอต20 ปีนะเทียบ GDP ของประเทศกับ การเติบโตของไฟฟ้านะครับจะพบว่า กราฟมีความสัมพันธ์กันอย่างชัดเจนหมายความว่านะฮะเมื่อมีการเติบโตทางเศรษฐกิจนะฮะก็มีการความจำเป็นต้องใช้พลังงานไฟฟ้านะครับ ต่อไปนะ แต่ปัญหาที่สำคัญนะฮะที่คุณโอฬารถามนะในการพัฒนาโรงไฟฟ้าใหม่นะครับก็ เป็นเรื่องที่ทำได้ยากนะมีผู้ไม่เห็นด้วยจำนวนมาก ประเด็นมันอยู่ที่ ต่อไปนี้นะครับเชิญ ประเด็นที่เกี่ยวข้องนี่มันมากมายนะครับ ปัญหาโลกร้อนสิ่งแวดล้อมมลภาวะวิถีชีวิตความรู้ความเข้าใจนะการตอบแทนเยียวยานะพลังงานทดแทนมี ได้หรือเปล่านะครับการอนุรักษ์พลังงานนะ ความไว้เนื้อเชื่อใจการสื่อสารข้อมูลอย่ามาสร้างที่บ้านของฉันนะแล้วก็บางครั้งก็อาจจะเป็นเรื่องของการเมือง ที่สำคัญกระบวนการหาข้อยุติ และท้ายที่สุดก็คือต้องมีการตัดสินใจ คำถามผมก็คือว่าในประเด็นที่ผมเรียนในสไลด์นี้นะ แต่ละเรื่องเนี่ยไม่ง่ายที่จะได้คำตอบเพราะฉะนั้นประเด็นเวลาเราจะพัฒนาโรงไฟฟ้าเราก็ต้องเคลียร์ปัญหาที่เป็นตัวอย่างในสไลด์เนี่ยนะซึ่ง ถ้าท่าน อ่านดูแล้วจะรู้ไม่แต่ละเรื่องเนี่ยไม่ง่ายเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ทำให้ ระบบไฟฟ้าของเราเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสที่ ไม่มั่นคงถ้าการตัดสินใจที่จะดำเนินการพัฒนาโครงการใดๆก็แล้วแต่เนี่ยไม่ได้ข้อยุติตามแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศ ขอสไลด์ต่อไป จะให้ดูระบบไฟฟ้าปัจจุบันนิดนะฮะไปเร็วเลยฮะเชิญฮะ ปัจจุบันนี้สัดส่วนการจำหน่ายไฟฟ้าในประเทศไทยก็มีอยู่3ผู้ผลิตหลักๆนะกฟผ.มีสัดส่วนอยู่ประมาณ 48% เอกชนขนาดใหญ่ IPP เนี่ยนะ ประมาณ 38% นะ เอกชนขนาดเล็ก SPP ประมาณ 7% นำเข้าจาก ลาวเป็นหลักนะประมาณ 6% นะที่เหลือจากมาเลเซียก็ประมาณ 1% ต่อไปฮะ สำหรับเชื้อเพลิงที่ใช้นะฮะก๊าซธรรมชาตินะอันดับหนึ่งนะในการผลิตไฟฟ้า 67% นะลิกไนต์กับถ่านหินเนี่ยประมาณ 19% ที่เหลือก็เป็นพลังงานหมุนเวียนนะประมาณ 13% แต่ว่าส่วนใหญ่ก็เป็นพลังน้ำขนาดใหญ่แล้วก็ไฟฟ้าจากลาวนะครับต่อไปฮะกฟผ.เป็น ผู้ ขายส่งนะครับ ไฟฟ้าฝ่ายจำหน่ายก็คือการไฟฟ้าภูมิภาคนะฮะมีสัดส่วนประมาณ 68% นะฮะนครหลวง 30% แล้วเราขายตรง 2% ต่อไปครับ สัดส่วนการใช้ไฟฟ้าในภาคส่วนต่างๆนะครับอุตสาหกรรม 48% ธุรกิจพาณิชย์นะฮะ 16% พวกกิจการขนาดเล็ก 10% บ้านอยู่อาศัย 22% แล้วก็อื่นๆประมาณ 6% ต่อไปฮะ อันนี้เป็นโรงไฟฟ้าที่มีอยู่ของกฟผ.ทั่วประเทศขนาดใหญ่นะครับ เชิญต่อครับ ก็ในเรื่องของความมั่นคงนะฮะถ้าเป็นไปตามแผน PDP 2010 ฉบับปัจจุบันนี้นะฮะปรับปรุงครั้งที่3เนี่ยดูว่าปีนี้ 2555 นะกำลังผลิตสำรอง 16% นะอีก 5 ปีข้างหน้า 2559 24% นะอีก 10 ปีข้างหน้า 2564 ประมาณ 18% แต่ว่าความมั่นคงนี้หมายความว่าโรงไฟฟ้าที่ถูกบรรจุไว้ในแผนเนี่ยต้องสามารถพัฒนาได้ตามแผน แต่ประเด็นก็คือในสไล